ตอยเป็นไงบ้างทำอะไรทำอะไร
Traction จาก rubber
ทำไร
ได้ทุนกยท
ได้ทุนกยท
อาจารย์
กยทนี่ย่อมาจากอะไรครับเฮ้ยผมเป็น
การยางไทย อาจารย์เป็นบอร์ดอาจารย์ต้องอ่าน
ผู้ทรงคุณวุฒิ
แน่เลยอาจารย์คือคนที่ประเมิน
ยางพารา
อาจารย์
ของหนู
อาจารย์ตัดเงินผมทำไม
ไม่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 
อาจารย์ตัดเงินหนู50,000ทำไมคะ
ไม่ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัด
ตัดเงิน
แต่ผมมาเป็นผู้ทรงวุฒิยางพารา
อ่า
จริงๆ
ครับ
จริงเหรอคะ
จริงๆนะตัด
อาจารย์ตัดเงินหนูแน่นอนแล้วหนูดูจากการประเมินแล้ว
แต่ไม่ได้ประเมินไม่ได้ประเมินครับ
อ๋อ
อาจารย์วิรศักดิ์ไม่ได้ให้ประเมิน
อ๋อ
อาจารย์วิร
อ๋ออาจารย์วี
ค่ะเหมือน
ศักดิ์ป่ะ
เหรอ
อ้าวอันนี้อาจารย์คือเซตใหม่ไหมคะ
อาจารย์วีเกษตรใช่ไหมอาจารย์
อาวิรศักดิ์ที่เกษตร
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกมันเป็นเซตใหม่แล้วที่เป็นผู้ทรงของการยางอาจารย์เป็นเซตเก่าหรือเซตใหม่คะ
ไม่รู้แล้วแต่ปีไหม
อ๋อการยางเขาเคยโทรมาหาผม
เพราะว่าตอนนี้ เขาเพิ่งเปลี่ยนเป็นเซตใหม่หมดแล้วค่ะหนูไม่มั่นใจว่าอาจารย์อยู่ในเซตเก่า
อ๋อเหรอ ไม่ได้อยู่อะแต่เขาเคยมา
อ๋อ
อาจารย์วียังเป็น
ขอ
แสดง
เฮดอยู่เหรอ
เขา
ว่า
อาจารย์
เคยมาขอข้อมูล
อ๋อ
เพราะอาจารย์วิรศักดิ์เคยเชิญมาเป็นผู้ทรงวุฒิประเมินโครงการ
อ๋อ
แต่ของยางนะแต่ไม่ได้ของการยาง
ใช่ ค่ะอ๋อของยางของ
อ๋อยางใช่
แล้วทำอะไรครับ
การยาง
วชยางแสดงว่าที่อาจารย์เป็นแต่เป็นมุ่งเป้า
แล้วทำอะไรครับเกี่ยวกับยาง
ไม่ทำอะไรค่ะ
อ๋อเหรอ
ทำเยอะอาจารย์
จริงๆทำเยอะ
ทำอะไร
เนี่ยทำเยอะ
ไม
ทำอะไรอ่ะ
่ก็คืออาจารย์อ่านอยู่ใช่ไหมหนู
พูดไปเลยพูดไปเลย
ทำเป็นตัวดูดซับค่ะจากยางพาราอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสกัดสารพวกสารปนเปื้อนพวกยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอ อ๋อ อ่า
แล้วก็
ใช้ยาง
อุ้ยเกี่ยวเลย
เออเกี่ยว
อันนี้เราได้ทุน Hub of Knowledge มา อาหารสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรชีวภาพ
ตรงตรง
ใช่ใช่
ครบตรงเลยเดี๋ยวไปห้องแลบใช่ไหม
ไปโรงแรม
เดี๋ยวไปห้องแลบนะโอเคเดี๋ยว
มีสัมภาษณ์ตรงนี้ก็ได้อาจารย์
อุ้ยอาจารย์ว่า
ไปห้องแลบนะครับ
ไม่เข้าตัวอย่างที่อยู่ในก้ระเป๋า
โอ
ไม่มี ไม่มีค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูตามไปนะคะตามพี่โอภาสไป
<laughs> อ่าโอเค อ่าโอเคครับเอานั้นแหละพอแล้ว
ไม่อะไรที่โปรตีนเลยเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังอ่ะโปรตีนอะไรนะโปรตีนชุดทดสอบน้ำอะไรนะโปรตีนในน้ำยาง
ทำชุดทดสอบ ไม่โปรตีนในถุงมือยางค่ะ
ใช่ไหม ใน ถุงมือยางอ๋อนี่อ๋อ
โปรตีน ใช้อะไรวิธีวิเคราะห์อะไร
เป็นcolorimetric นี่แหละค่ะแต่ว่า
เหรอ
อาจารย์ถ่ายเลยอาจารย์
ทำเป็น screening method
ถ่ายเลย
อ่า
วัดสีอะไรเงี้ยว่ามันมีโปรตีนปริมาณมากเท่าไหร่
วัดสี ด้วยวิธีอะไรอะครับ
ก็ colorimetric
ก็คือเป็น colorimetry ค่ะถ่ายภาพแล้วก็อ่าน
ถ่ายภาพแล้วใส่อะไรลงไปใส่ reagent อะไรให้มันเกิดสีอะ
เป็น reagent ที่มัน ย้อมสีโปรตีนเฉยๆง่ายๆค่ะ
อ่าฮะ
แต่ปกติเนี่ยเวลาเขาไปวัดพวก HPLC GC อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือวิธี standard
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าเราทำแบบไปวัดหน้างานเลยอะค่ะทำเป็นแบบชุดทดสอบ
อ่า
ก็คือสกัดตรงนั้น
มีตัวอย่างให้ป่ะเดี๋ยวขึ้นไปห้องแลบ
มีอาจารย์ในหลอดเขาตั้งไว้บนโต๊ะ
ตัวอย่างเหรอคะ
จริงป่ะ
เหมือนนั้นผมเห็น
เดี๋ยวขึ้นไปบนโต๊ะ
เดี๋ยวหนูให้เด็กก็ได้ค่ะอาจารย์
โอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นไปนะ
ได้
โอเคโอเคครับอันนี้ส่วนต้นเดี๋ยวไปที่แลบ
เรียบร้อย
ส่วนต้น
โอเค
เรียบร้อย
โอเคขอบคุณครับ
อาจารย์
อาจารย์ต้อยนะครับ
เริ่มเลยค่ะทำอะไรคะทำอะไรคะ
อาจารย์ต้อยอาจารย์ ชื่อจริง
พันวดีค่ะ
พันวดีนะครับอาจารย์พันวดีเดี๋ยวมาต่อนะครับทำอะไรเอ่ย
ค่ะ
อันนี้ของหนูก็จะเป็นการวัดปริมาณโปรตีนในน้ำยางธรรมชาติ โดยใช้วิธีการวัดแบบ paper base ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
paper base ที่หนูทำก็คือใช้เป็นกระดาษกรองธรรมดา
อันนี้กระดาษใช่ไหมครับ
แล้วก็
และแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ
อันแดงๆก็จะเป็นพอลิเมอร์ค่ะ ที่เราใช้วิธีการสกรีนค่ะ
อ้
แล้ว
สก
าว
ก็ในการ
รีนด้วยมือเนาะ
สุดยอด
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงที่มันเป็นบริเวณสีแดงอ่ะก็จะเป็น
อ่าฮะ
เขาเรียกว่า hydrophobic barrier ซึ่งมันจะช่วยให้แบบกั้นสารละลายได้
สีแดงๆสีแดงนี่คืออะไรอ่ะ
สีแดงใช้เป็นพอลิเมอร์เป็นเรซิน
อ่าฮะ
กับอีพ็อกซี่ค่ะ แล้วก็ผสมเป็นสาร เขาเรียกอะไรนะสีผสมอาหารค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
จะ
คือสร้างเป็นบริเวณเฉยๆเนาะ
อ่ะต่อต่อ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่เป็นบริเวณกลมๆอ่ะเราจะใช้เป็นบริเวณdetection
อืมอืมอืม
zone ใช้ในการตรวจวัดปริมาณโปรตีนค่ะ
ครับ
ซึ่งของหนูก็จะใช้ โปรตีน BSA เป็นสารละลายมาตรฐานค่ะ แล้วก็ใช้เป็นBCG ก็คือเป็นสารละลาย bromocresol green ซึ่งจะใช้เป็น reagent
ฮะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อเราหยดสารละลายBCG ลงไปบริเวณตรงกลางแล้วอะค่ะ ใช้ประมาณใช้ 10 ไมโครลิตร ใช้แค่ 10 ไมโครลิตรค่ะ
ครับ
แล้วก็จากนั้นเราก็จะหยดสารละลายBSA ที่เราเตรียมไว้ที่ความเข้มข้นต่างๆค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มันจะเกิดการฟอร์มสีการตามมันจะเปลี่ยน ไปตามความเข้มข้นค่ะ ยิ่งความเข้มข้นมากสีมันก็จะเข้มมาก จากนั้นเราก็จะใช้
อืม
วิธีการถ่ายรูปในกล่องนี้
ต้องถ่ายในกล่องด้วย
ก็ ใช่ค่ะ เหมือนว่าในกล่องเราจะมีการติดหลอดไฟเอาไว้
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ตั้งอันนี้ไว้ที่ตรงกลางแล้วก็ สมมตินะคะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> สมมติว่าเราตั้งแบบนี้แล้วก็ เราจะถ่ายไปจากข้างบนค่ะ อันนี้หนูยังไม่ได้เสียบไฟ
เสียบไป
อ่า อ่า อันนี้ไฟอะไรครับไฟ
เป็นไฟ LED
ธรรมดา
LED ไฟไม่ใช่ไฟ UV นะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> มองไปโอ้
มันมองเห็นแล้วก็ข้างในอ่ะใช่
นั่นนั่น
มันจะ ช่วย control แสงรอบข้าง
อ่าแล้วก็ใช้โทรศัพท์เราถ่ายปะ
รอบนอก ใช้โทรศัพท์
อัน
อ่า
ธรรมดาถ่ายค่ะ
อ่าอ่า
อย่างนี้ปึ๊บ
อ่ะ
อะไรอย่างนี้
อาจารย์ไม่มี
<laughs> อ่า
โอเคค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็ไปวัดค่าสี RGB โดยใช้โปรแกรม ImageJ
ครับ
ในคอมค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็พอดกราฟออกมา
โอเค อันนี้ได้เปรียบเทียบกับวิธีมาตรฐานไหมฮะ
ได้เปรียบเทียบค่ะ เป็นวิธี Lowry Method Lowry
ทำยังไงอ่ะเราเริ่มไม่ใช่
เขาจะใช้วิธีมาตรฐานของเขา มันจะใช้วิธีการวัดกับ UV อะค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ UV Spectro เครื่อง UV spectrometer ใช่
ครับโอเคใช้ UV Visible Spectrophoto Scopy <laughs> โอเค
Photometry ใช่ค่ะ
โอเคครับครับโอเคโอเคขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ